สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทอเมริกา วันนี้เราเดินทางไปยังต่างเมือง เพราะหลานมีแข่งกีฬา เราขับรถเกือบ1 ชั่วโมง และสิ่งที่เราได้กลับมา คือความงดงามของเส้นทางชนบทที่เราเดินทาง มาชมกันนะคะ ว่าเส้นทางชนบทในฤดูใบไม้ร่วงสวยงามแค่ไหนความสุขของคนที่ใช้ชีวิตในชนบทของอเมริกา สิ่งนี้แหละค่ะ ทุกฤดูกาล ชนบทมีแต่ความสวยงาม ตอนช่วงนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนเป็นต้นมา เป็นฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้เริ่มทยอยเปลี่ยนสี เพื่อเตรียมตัวร่วงใบไม้แต่ละต้นก็แล้วแต่พันธุ์ของต้นไม้นั้นๆ โดยเฉพาะต้นเมเปิ้ลจะมีหลากหลายสี สีเหลืองสดใส สีแดงจัดจ้าน สีส้มอร่าอร่ามงามตา ยิ่งถ้าเป็นป่าด้วยแล้ว พันไม้หลากหลายในป่าจะเริ่มทยอยส่งแสงส่งสีขึ้นมาให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้พบเห็นและระหว่างเส้นทางในชนบทนี้ก็เช่นกัน และในช่วงเดือนตุลาคมตอนปลาย จนถึงเดือนพฤศจิกายน เราจะเห็นความงามมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน พร้อมทั้งขึ้นอยู่กับเมืองนั้นๆด้วยว่า อุณหภูมิในช่วงนั้น เมืองนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ในวันนี้ป้าอ้อยได้เดินทางจากเวอร์จิเนียเข้าสู่เทนเนสซี เทนเนสซีในช่วงวันที่ 15 ตุลาคม กำลังงามทีเดียว เราได้ผ่านเส้นทางสวยๆ คุณลุงได้พาลัดเลาะเข้าเส้นทางสายเล็ก ก็จะได้ชม สีของต้นไม้หลากหลายและแสนงดงาม วันหนึ่งที่เราเดินมาถึงจุดหมายปลายทางคือการเกษียณชีวิต จำนวนไม่น้อยของผู้คนที่เกษียณชีวิตแล้ว จะต้องการสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ โดยเฉพาะป้าอ้อย มีความรู้สึกเป็นสุขอย่างยิ่ง และถือว่าตัวเองโชคดีมากที่สุดในชีวิตของตัวเอง ไม่เคยที่จะคิดอยากจะมาอยู่เมืองนอก แต่เมื่อได้ตัดสินใจเลือกที่จะมา เราก็ไม่ผิดหวังเลย สิ่งที่เราได้รับ คือความเป็นอยู่อย่างพอเพียงเรียบง่าย และการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งป้าอ้อยเองมีเป้าหมายตั้งแต่ยังไม่เกษียณแล้ว ว่าจะใช้ชีวิต อยู่อย่างพอเพียงเรียบง่ายที่ไทย แต่ถึงมีโอกาสมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่ได้ต่างกันเลย เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป้าหมายชีวิตของเราไปอยู่กับความหรูหรา มันคือความสุขอันยั่งยืน ที่นี่มี4ฤดูกาล ทั้ง4ฤดูกาลมีความสวยงามสงบและเรียบง่ายต่างกันไป ในช่วงฤดูร้อน หรือฤดูใบไม้ผลิ คือสปริงต่อด้วยซัมเมอร์ เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดกับการได้มีโอกาสปลูกพืชผัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพยายามปลูกพืชผักที่เป็นของไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเราก็ทำได้สำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง แต่มันคือความสุขเลยค่ะ ถึงแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อย เพราะช่วงนั้นงานก็จะเข้ามาเยอะมาก ต้องไปทำงาน และดูแลสวนผักเท่าที่เราจะทำไหวและเมื่อในฤดูใบไม้ร่วงหรือ Fall และ Winter คือฤดูหนาว โอกาสพักผ่อนเกือบ6เดือนของเราก็มีมากมาย แต่เราก็ไม่หยุดนิ่ง เราหากิจกรรมต่างๆทำ เราอาจจะท่องเที่ยวบ้าง ไปใกล้ๆ เพียงแค่ขับรถไป ไม่ได้ไปพักยังที่หรูหรา หรือฟุ่มเฟือยเงิน นั่นตัวอะไรเนาะน่าจะเป็น แรคคูนค่ะ เราจะเห็นอยู่บ่อยมาก แรคคูนเอ่ย กราวฮอกเอ่ย ถูกรถชนตาย เพราะรถที่มาเขาไม่สามารถจะเบรกได้ทัน เพราะสัตว์เหล่านี้อาจจะข้ามถนนโดยกระทันหัน แม้กระทั่งกวาง ก็จึงถูกรถชน เราคงไม่โทษคนที่เข้าชน เพราะไม่มีใครเจตนาที่จะทำร้ายบรรดาสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติเหล่านี้พวกเราใช้ชีวิตที่พึ่งพาอาศัยกันค่ะ ไม่ว่าจะสัตว์หรือคน หรือธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวเรา หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขและเพลิดเพลินกับธรรมชาติที่มีสีสันสวยงามในชนบทแห่งนี้ และหวังจะได้พบเพื่อนๆในคลิปต่อๆไป ยังจะพาเพื่อนๆได้ไปชมใบไม้สวยๆกันอีก หรือจะเป็นงานที่เราทำกันสองคนในชนบทแห่งนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่งที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองคน ขอขอบคุณและสวัสดี ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ บ๊ายบาย.